อะไรกันเนี่ย บ้าเอ้ย ตกใจจนหัวใจวาย สู้1 ต่อ 3ไม่เห็นจะต้องกลัว วิ่งหนีก็ไม่ทันแล้ว พวกเขาคิดว่าฉันวิ่งหนี เลยหันกลับมาโจมตี ช่วยเพื่อนจัดการเขาให้เสร็จอย่าหยุดช่วยเพื่อนนะ พวกเขาอยู่ติดกันมากเกินไป มีคนอยู่ข้างหน้า ช่วยเพื่อน จัดการเขาให้เสร็จ ข้างหน้าเป็นที่ปิดล้อมนะเพื่อนปาระเบิดแสงเพื่อล่อ มาเร็ว เตรียมพร้อมช่วยเพื่อน บ้าเอ้ย สุดยอด บ้าเอ้ย เพื่อนโจมตี เพื่อนโจมตี คนนี้ก็เหมือนกัน โจมตีเก่ง K47 เต็มแม็ก ปืนสไนเปอร์ใหญ่ โจมตีเล็กๆ น้อยๆ ก็แค่นี้เอง ต่อหน้าฉัน ราชันหิมะ พวกแกก็แค่สีชมพู ว้าว ต้องยอมรับเลยนะเพื่อน การสู้แบบ Black Hawk Down แบบนี้ มันสนุกจริงๆ เต็มไปด้วยการโจมตีที่ดุเดือด ดีกว่าพวกเรือสำเภาเยอะ รอบนี้สูญเสีย 700 000 ฝั่งซ้าย 4 500 000 เพื่อนโจมตี ฝั่งซ้าย โจมตีเล็กๆ น้อยๆ ควบคุมได้ ควบคุมได้ โจมตี จุดไฟแล้วจัดการเขาให้เสร็จ เพื่อนปาระเบิดแสงเพื่อล่อ ปืนยิงไปแล้วเพื่อน ลาก่อน เพื่อน ฉันไปแล้วนะ ฮ่าฮ่าฝั่งซ้ายสำเร็จแล้ว เพื่อน โอ้โห รอบนี้สูญเสีย 410 000 ฝั่งซ้าย 2 900 000 ทำไมสูญเสียน้อยจัง เปิดอะไรมา ไม่ใช่ ฉันเปิดอะไร สูญเสีย 410 000 เปิดอะไรมา โจมตี จุดไฟแล้วจัดการเขาให้เสร็จ เพื่อนปาระเบิดแสงเพื่อล่อ ปืนสไนเปอร์จัดการให้หมด รอบนี้ไม่คุ้มทุน เพราะท่าไม้ตายยังไม่พร้อม ใครจะรู้ว่าฝั่งซ้ายจะเร็วขนาดนี้ ใช่ไหม เพื่อน รอบหน้าไปแล้วนะ ฉันยอมแพ้แล้ว หนึ่ง สอง สาม ฉันไปแล้ว ฉันไม่รู้จริงๆ ว่ายังมีคนอยู่ในเครื่อง ทำไมรอบนี้ถึงชนกัน บังเอิญเจอพอดี ยังมีเพื่อนอีกคนอยู่ชั้นบน ได้ยินแล้ว มาสิ หาเพื่อนให้สองคน ไม่รีบร้อนนะ มาแล้ว เฮ้โคตรสวย ฉันมันเด็กเหลือขอ ชุดสี่ชุด บวกกับ S23M รอบนี้สูญเสีย 4 5 0 0 เท่าไหร่ 2 240 0 0 0 เพื่อน อะไรกันเนี่ย บ้าเอ้ย ตกใจจนหัวใจวาย สู้1 ต่อ 3 ไม่เห็นจะต้องกลัว วิ่งหนีก็ไม่ทันแล้ว พวกเขาคิดว่าฉันวิ่งหนี เลยหันกลับมาโจมตี ช่วยเพื่อนจัดการเขาให้เสร็จ อย่าหยุดช่วยเพื่อนนะ พวกเขาอยู่ติดกันมากเกินไป มีคนอยู่ข้างหน้า ช่วยเพื่อน จัดการเขาให้เสร็จ ข้างหน้าเป็นที่ปิดล้อมนะเพื่อนปาระเบิดแสงเพื่อล่อ มาเร็ว เตรียมพร้อมช่วยเพื่อน บ้าเอ้ย สุดยอด บ้าเอ้ย เพื่อนโจมตี เพื่อนโจมตี คนนี้ก็เหมือนกัน โจมตีเก่ง K47 เต็มแม็ก ปืนสไนเปอร์ใหญ่ โจมตีเล็กๆ น้อยๆ ก็แค่นี้เอง ต่อหน้าฉัน ราชันหิมะ พวกแกก็แค่สีชมพู ว้าว ต้องยอมรับเลยนะเพื่อน การสู้แบบ Black Hawk Down แบบนี้ มันสนุกจริงๆ เต็มไปด้วยการโจมตีที่ดุเดือด ดีกว่าพวกเรือสำเภาเยอะ รอบนี้สูญเสีย 700 000 ฝั่งซ้าย 4 500 000 เพื่อนโจมตี ฝั่งซ้าย โจมตีเล็กๆน้อยๆ ควบคุมได้ ควบคุมได้ โจมตี จุดไฟแล้วจัดการเขาให้เสร็จ เพื่อนปาระเบิดแสงเพื่อล่อ ปืนยิงไปแล้วเพื่อน ลาก่อน เพื่อน ฉันไปแล้วนะ ฮ่าฮ่า ฝั่งซ้ายสำเร็จแล้ว เพื่อน โอ้โห รอบนี้สูญเสีย 410 0 0 0 ฝั่งซ้าย 2 9 0 0 0 0 ทำไม